ฉันมา สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้เป็นเวลาประมาณสามทุ่มนะคะตอนนี้ผมกำลังอัดคลิปอยู่วันนี้เราจะมาดูคลิปเก่าๆของพวกเรากันนะครับ ตอนนี้เสียงผมอาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะครับเพราะผมเพิ่งจะกลับมาจากการเรียนหนังสือ ก็คือเออขี้เกียจนั่นแหละแต่ก็อยากทำคลิปนะตอนเช้าก็ตกลงกับตัวเองว่าอยากจะทำคลิปเก่าแบบนี้ก็เลย ตอนแรกก็เกือบจะลืมแล้วแต่ก็จำได้นะ ก็วันนี้ก็เลยจะมาทำนะครับ งั้น ไม่มีอะไรมากงั้นเราจะไปเริ่มที่คลิปแรกกันเลยนะครับงั้นไป เริ่ม โอเคเปิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กับช่องน่ารักของผมแล้วเรียบร้อยโอ้เสียงดังไปไหมเนี่ยไม่รู้เลย อันนี้ก็จะเป็น คลิป เมื่อหนึ่งวันที่แล้วแต่ผมไม่ได้ทำมานานมากเลยนะเพราะผมขี้เกียจไอ้หนึ่งเดือนแล้วผมจึงมา ลงเมื่อวานเอง ก็คือผมไม่ได้ลงนานก็คือหายเลยก็คือขี้เกียจนั่นแหละทุกคน มันก็มันก็อยากทำคลิปอะแต่มันก็ขี้เกียจอะขี้เกียจตัด อันนี้ผมก็ทำคลิปแบบรัวๆเลยนะครับ เดือนที่สองครับก็ปกตินะก็ยังไม่มีอะไร แล้วก็สีมิวหน่อย
ใช่ ถ้าสมมติลาล่าไปโรงเรียน
อันนี้มันก็จะเป็นอันนี้
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีทุกคนทุกท่าน
อันนี้ผมก็ปกตินะก็ยังใช้แบบไมค์แบบ รูๆๆนะครับทุกคน อันนี้ ซีรีส์ ก็ปกตินะ อันนี้ผมก็จะทำเพลงอะแต่เดี๋ยวจะลบนะแก้ไขใหม่เพราะมันรู้สึกไม่ค่อยดี อันนี้ยึดช่องบัตร
วันนี้ผมมา ยึด
คุณท่านยึดช่องผม ไม่แต่ถ้าไปใส่คลิป
มาแล้วมาแล้ว
โอเค <laughs> อันนี้ก็เป็นซีรีส์ด้วยตัวกับเด็ก นั้นผมเริ่มไม่ค่อยทำอะไรแล้ว นี่ก็ทำแบบถ้าอันตอนนี้คือทำแบบรัวๆนะแต่เดือนนี้กิน
สวัสดีวันอาทิตย์ ช่วงนี้ผมเบื่อมากเลย ผมเลยจะหาเกมเล่นซะหน่อย ผมก็เลยเลื่อนหาเกมไปเรื่อยๆเพื่อจะชวนท่านมาเล่น
อันนี้แบบอันนี้คือว่างเกินอะไม่รู้ว่าจะทำอะไรแหละก็พูดอะไรแบบนี้เลย
และผม ก็ไม่เจอเกมที่ผมจะเล่นเลย อยากจะเล่นด้วยซ้ำ
ว่างเกิน
แต่มันก็ขี้เกียจอะนะ
ตอนนี้ผมก็ว่าง
ผมก็เลื่อนข้างล่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไม่เจออะไรพอผมเลื่อนไปข้างบน ผมก็เจอกับเกมที่ มันใช่
อันนี้ก็ปกติก็เล่นกับท่านแล้วก็มีรูปภาพโอ้เฉียว นี่ก็เป็นซีรีส์ไปเที่ยวกันนะจ๊ะ
ถามใช้หน้ากี่
เอาอะไรโอ้
ไม่ใช่แล้วเขาตัวเหลือ
ก็เป็นแบบนี้ อันนี้ อันนี้เป็นหนังที่ผมแต่งขึ้นมาที่ใช้รูปภาพที่น่ากลัวไปหน่อยนะ <laughs> ก็คือใช้เวลานานอยู่นะ ตัดแค่ห้าสิบสองโอ้โห แต่ใช้เวลานานมากเลย ถ้ามันง่ายผมคงได้ชั่วโมงไปแล้วอ่ะ <laughs> อ่านี้ซีรีส์หน่วยแบบเก่าแล้วสามเดือนแล้ว ตอนนี้คลิปผมเก่าที่สุดกลายเป็นหนึ่งปีแล้วครับทุกคน เมื่อก่อนยังเป็นแบบประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเอ็ดเดือนนะ ผมยังไม่แทบไม่เห็นเห็น นี่อันนี้นะครับทุกคนผมชอบอันนี้นะ คลิปนี้สนุกดีโอ้มันเน็ตผมมันโอเค <gasps> หมีอ้วน <laughs> อันนี้น่ากลัวนะนะ แต่คลิปนี้คนดูเยอะมากเลยนะ แต่คลิปนี้คนดูเยอะกว่า ตั้งหนึ่งพันนะ ว้าว เยี่ยมไปเลย นี่ผมร้องเพลงดาวหายฮันเล็ก โอเค
Festa do fim de semana. Na festa do fim de Na festa do fim de semana.
โอ้ยผมหลายลงหลายคลิปจังวะ
Na
โอ้ย อันนี้ผมไปป่วนคนเฉยๆนะ ไม่ อันนี้คือ อันนี้คือผมว่านะไม่มีอะไรทำ เห็นคนโปรแบบนี้ผมก็เลยถ่ายมา เขาเต้นแบบมันมากเลย ผมก็อยากเต้นบ้าง แต่อันนี้ผมไม่ใช้นี่นะ <laughs> ดูล่าผมนี่ ผมใช้บ้าอะไรไม่รู้อ่ะ แล้วมันก็กลายเป็นแบบนั้นอ่ะ ผมจำไม่ได้แล้ว ไม่ตั้งเจ็ดเดือนที่แล้วอ่ะ แล้วคนข้างหลังมันก็ลืมแล้วผมก็ใช้ตลกนะ ดูเป็น เอ็กซ์เลใช่ไหมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า แปลว่าออกกำลังกายส่วนผม โอ้โห พระเจ้าอะไรวะ อันนี้หัวใจ หัวใจ เออ มันดูออกว่าเป็นหัวใจอ่ะ <laughs> ไม่ อะไรวะ ไม่เมื่อกี้อะไรฟิลไป โอ้โห อ้าวโดนตกที่ที่ผมพาไปไม่ได้ดีเลยนะ สักวันหนึ่งผมก็จะมาถ่ายคลิปแบบนี้แหละ อันนี้เป็นแต่อย่าเอาจีให้นะผมทำหนังสั้นดูบูดเห็นเขาทำกันผมก็เลยทำบ้าง
มวย รวย สวยวักกายแฟน
โอเค ฉันสวยไหมคะ นี่เล่นกับลาล่าแล้วก็ท่านนะ ผีชื่อไปก็เล่นกับท่าน
มาแล้ว
นะ
มาแล้วมา
ไม่ของจริงเป็นแบบนี้
มาแล้วมาแล้ว
ไม่อันนั้นคือสเลดยังติดคออยู่นะมันพูดดังไม่ได้เลยตอนนี้ ใช่ครับทุกคน อันนี้ก็เป็นซีรีส์นะ คือเมื่อก่อนมันเป็นซีรีส์ ปันกับพี่ดาและท่านละล่ะโอ้โหซีรีส์โคตรยาวเลยเมื่อก่อนมันเป็นแค่อันเนี้ย เรียกว่าอะไรซีรีส์ปันกับท่านแค่เนี้ยแต่ตอนนี้กลายเป็น ซีรีส์บันกับท่านพี่นายและท่านและลอล่าโอ้โหเยอะมาก คำว่าแรกมีสองคำด้วยว้าว คือแบบ มันมีความร่วมเลยก็เลยแบบ เออ เปลี่ยนเลย อันนั้นแปดเดือนที่แล้วนะคะมาถึงแปดเดือนที่แล้วแล้วก็เก้าเดือนที่แล้วนะครับทุกคน อันนี้พี่นายมาขอทำคลิปด้วยครั้งแรกนะ นี่ก็ซิล่า อันนี้ก็เล่นออบบี้แต่เสียงแทบไม่มีเลย ไอ้ผมแบบตอนเนี้ยผมขี้อาย ยังเป็นคนที่แบบขี้อายอยู่ตอนนี้ผมอยู่ประมาณ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าบอกอะไรจะไม่ได้แล้วว่าเริ่มต้นจากบอกอะไร อันนี้ อี พี ที่สิบสามปัน มันกับท่านต้องแยกจากกัน อันนี้สวยนี่ก็เป็นซีรีส์ปันกับท่านนะครับไปเที่ยวหิมะนะยังไม่มีลาล่าเลยยังลาล่าแทบยังไม่รู้เลยว่าผมถ่ายคลิปอยู่ลาล่าหายไปเลย <laughs> อันนี้จะเป็นยังไงถ้าผมเป็นแอร์โฮสเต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 ส อันนี้แทบแบบ ยิ้มผม ยิ้มมันมีเสียงนะแต่แค่ผมลืมกดเปิดไมค์อันเนี้ย และผมก็ ไม่ได้ยินเสียงผมเลยโดยที่ผมไม่ได้ตรวจสอบตัวเองว่า เออ นี่ฉันได้เปิดไมค์หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบแค่แบบ ตัดไม่ได้ตัดอะไรเลยอะ คือถ่ายแล้วลงอะแล้วก็ทำหน้านี้ด้วย ทุกคนน่าจะถามว่าทำจากไหนนี่โอบินเทนนะ <laughs> โอบินเพนโอบินเพนนี่เปล่าอ่านถูกไหมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นในนี่อะไรเยอะเลยนะครับ อันนี้ผมยังเบียวเฟดดี้อยู่เลย <laughs> คือตอนนี้นานมากเลยประมาณสองปีแล้วมั้งน่ะ ตั้งแต่ตอนที่ iPad ผมเพิ่งจะเริ่มอ่ะ ไม่ใช่ดิ นี่ผมใช้ iPad รุ่นเก้านะครับ ไม่รู้ว่าคิดไม่ออก <laughs> พอเริ่มใช้ iPad ปุ๊บว่าเลยนี่เบียวมากเลยตอนนั้น โอ้โหโคตรแบบ <gasps> ว้าว สุดเลย นะต่อ ไปยังเปล่าไม่รู้ อ่านไม่ทัน ผมเลื่อนไปก่อน จริงๆแบบเนี้ย มันอยู่กับผมมาตั้งสิบปี เอ้ยล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ ตั้งแต่ iPad ผม ตั้งแต่ตอนนี้ผมได้ iPad มา เนี่ยอยู่มานานมากเลยเกมเนี้ย เอ้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าผมชอบเล่นแบบนี้ อ่านี่ มาจนตอนนี้ ทุกคนคงน่าจะ คนลองฟังเสียงดู แบบแบบแบบ เสียงแบบเนี่ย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 อุ้ย ไม่ค่อยได้ยินเสียงอ่ะ ผมพยายามมาพูดเสียงดังนะ แต่ผมก็อายอ่ะตอนนั้นผมเป็นคนที่โอ้ยหนึ่งปีแล้วหรือว่าโอ้ตายแล้ว เออใช่หนึ่งปีแล้วถูกแล้วนี่ว่าโอ้ อันนี้เป็นความทรงจำของมัน อี พี สามนะ คือผมทำช่องเนี้ยเพื่อจะมาทำซีรีส์ แต่ซีรีส์อ่ะมันไม่ค่อยได้อะไรเลย จะไปเที่ยวเมื่อไหร่นะ อี พี สอง เนี่ย อันนี้ผมอยู่ตั้งชื่อช่องขี้เกียจตั้งช่างมันโอ้ย คือแบบ ผม สร้างช่องนี้มาเพื่อทำซีรีส์ แต่ซีรีส์อ่ะมันแทบไม่ค่อยได้วิวอะไรเลยผมก็เลย มาทำคลิปอันนี้บ้างนี่เป็นคลิปนี้
ก็จะมีหลายๆคน
แล้วก็มาเลยแบบอัปเดต อัปเดตล่าสุดคำยิ่ง ใช่ แล้วก็ไปโรงเรียนกันแถวไม่ใช่ เนี่ยเต็มไปด้วยซีรีส์แล้วก็มาเล่นเกมต่อไอซีรีส์มาเยอะมากเลย แล้วก็เล่นเกมเต๋อนั่นค่ะ ตุงตุงตุงซาฮูลา แล้วก็มาเล่นเกมต่อแล้วก็ อันนี้ผม <laughs> ตอนนั้นผมติดหนังก็อดซิลล่าไป อันนี้แปดเดือนที่แล้วสิบ subscribe นะครับ มาแล้วก็มาตอนนี้อ่ะ พี่เล่นกับเพื่อนผมนะ ตอนนั้นผมปสี่แล้ว
หลงว่า
เป็นเรื่องราว
โอเค
อ๋อ ตอนนี้ประมาณปสี่ ตอนนั้นแบบ อันนี้รหัสเก่าผมเลยนะ
โอเย
แต่รหัสเก่าผมเป็นอะไรไม่รู้ ไม่ ผมออกออกจากรหัสเฉยๆอะแล้วก็จำรหัสตัวเองไม่ได้
โอเยก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มา
ไม่รู้ว่าจะออก <laughs> แล้วก็จะไปเที่ยวเมื่อไหร่หนัง อี พี สามนะคะ อันนั้นเสียงพี่แป้ง โอ้ย ยังติดอะเร็ว มาเลย นี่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  เฮ้ยมันต่างจากผมมากเลย อันนี้มันสี่เหลี่ยม อันนี้มันกลมแล้วทำไงเนี่ยเอ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้เสียงพี่ลิต้าแบบโอ้
นี้เรามา
เออทุกคนอาจจะได้ยินเสียงพี่ลิต้านิดนึงเพราะตอนนั้นผมชอบดูพี่ลิต้ามากเลย แต่ขณะผมต้อง
เริ่ม
ซื้อเสื้อพี่ลิต้ามาเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
เสียง
บ๊ายบาย
อะไรอ่ะ บ๊ายบายอะไร
ครับ
ฟังชัดๆนะโอเคงั้นเริ่มเลยก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ๋อ ผมพูดว่า ผมกดนี้ไม่ได้ด้วย เมนูนี้ไม่มีคำมานานเสียผมพูดว่า ก่อนที่จะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย แล้วบ๊ายบายทำไมยังไม่ได้จบคลิปเลยด้วยซ้ำอีกอีกสามสิบแปดนาทีจะจบคลิปโอ้โหนานมาก โอเคงั้นก็คลิปผมก็จะมีประมาณเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรายการอาจจะกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหกรายการเพราะผมจะลบคลิปเพลงเออแฟนฉันไปนะครับแล้วก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปกตินะเพราะว่าผมก็จะลงคลิปแฟนฉันอีกรอบ เป็นการแก้ไขนะเพราะผมร้องเพลงไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ อันนี้ฉลองหนึ่งร้อย sub เดี๋ยวจะฉลองสองร้อยครับเนี่ยแค่หนึ่งเดือนก็จะถึงแล้วโอ้ ไอ้ตอนหนึ่งเดือนฉลองหนึ่งร้อยครับเอ้ยหนึ่งร้อย sub หนึ่งร้อยครับอะไร โอเคงั้นก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมถ่ายไปกี่นาทีแล้วเนี่ย โอเคผมถ่ายไปเจ็ดนาทีแล้วไม่ได้มีเวลาอะไรมากโอเคงั้นสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยครับ เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปใหม่ไม่รู้เลยว่าจะลงคลิปอะไรบ้างนะครับก็เราติดตามชมได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้ะ และก็กด subscribe แล้วก็กดไลค์เยอะๆเลยนะผมพูด subscribe ไปกี่ครั้งแล้วนะจำไม่ได้แล้ว <laughs> มันมืด sub อ่ะมันแบบพูดเลยไม่ค่อยได้โอเคอย่าลืมกดไลค์ด้วยผมพูดกดไลค์ไปกี่ครั้งแล้วเอาช่างมันเถอะผมเอออย่าลืมกดไลค์ <laughs> โอ้ยพูดอีกแล้วพูดอีกแล้วโอเคอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะจ๊ะขอไลค์ให้ถึงประมาณสองก็ได้อันนี้สามแล้วอุ้ยเยี่ยมสุดๆเลย มาแล้วมาแล้ว